เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้โหมียักเอวยักไหล่เลย
ในเมื่อประกิตออกแล้วเราจะส่งกระตั้วแทงเสือ
จ้า
นี่
ทำอะไรอ่ะ
มันกลัวหรือมันเอ็นดูมึงวะ
โอ้โห
เธอฉันเจอโจรอ่ะ
ไอ้เคมางับกู
ไอ้เปียก
ไหมคะ
นี่แต่งตัวเป็นที่ล้างรถอัตโนมัติเลย
เคยเห็นภาพเลย
นี่คิดได้ยังไงเนี่ย
ใช่
ที่เอารถเข้าไปจอดแล้วมันหมุนหมุนหมุน
ไม่ใช่ที่หย่อน ไม่ใช่
คนหรือบุ้งสีเนี่ย
ขยันทำตัวนี้
เดี๋ยวก่อนฉันจัดการเองท่านเป็นโจรเหรอ
ใช่เราเป็นโจร
มีชื่อว่าอะไรเนี่ย
เรามาหาโจรแฉะ
มหาโจรแฉะโอ้โห
ใช่
ลูกน้องของเจ้าแต่ละคนไม่ธรรมดาทั้งนั้นน่ากลัว
อันนี้ เราสวาวานอนของเราเองละ
<laughs> เราเองให้นามว่าสอนสิงห์นี่พี่ชายเราสุภสิทธิ์
อือฮึ
เราทั้งสองคนเป็นเจ้าของแผ่นดินที่เจ้ายืนอยู่
อืม
หรือว่าเป็นเจ้า ถ้าไม่อยากติดคุกแล้วก็ เลิกปล้นเราและพาเด็กๆพวกนี้กลับบ้านไปซะ
เราไม่เลิกเพราะว่าถ้าเกิดเราเลิก เด็กพวกนี้ไม่มีอะไรกิน เราต้องออกมาปล้นเพื่อที่จะหาเงินไปซื้อนมผง
แต่ว่าเราเป็นเจ้านะไม่กลัวติดคุกหรือไง
ไม่กลัวเพราะว่าถ้าเกิดเราปล้นท่านเราก็เป็นเจ้าของคุก
ก็ดีถ้างั้นเรามาสู้กันเลยตัวต่อตัวอย่างลูกผู้ชายถ้าหากว่าเจ้าเอาชนะเราได้ทรัพย์สินเงินทองที่เราเตรียมมาจะให้ท่านทั้งหมดเลย
เข้าไปสิวะ
แต่ถ้าท่านแพ้เราเข้ามา
สู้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 มาดิสู้สู้สู้ดิสู้
เฮ้ย
พวกเดียวกัน
แอนจี้เธอไปจับมันเลย
มานี่เลย
ไปเลยไอ้เปียก
มึงนั่งลงดิมึงนั่งลงเฉยๆเลยดิฮะ
อย่าพี่ผมกลัวแล้ว
ไปบอกให้มันเลิกเป็นโจรเดี๋ยวนี้
มึงจะเลิกเป็นโจรไหมฮะ
ผมกลัวแล้วพี่
มึงมาเป็นโจรไปปล้นจี้เขาเนี่ยมันถูกกฎหมายไหม
เลิกไหม ไม่เลิก
มึงจะเลิกไหม
ไปเลิก
เลิก
มึงจะเลิกไหมเลิกมึงจะเลิกไหมเลิก
ไป
ไปเลิก
มึงจะเลิกไหม
ไปเลิก
มึงเมื่อไหร่จะเลิกไอ้จัด
หนูไม่รู้
มันชื่อคุณสอนราม
ตีมันไม่ได้ตีกู
บังหนูอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
คุณสอนราม
เออแล้วไปด้วยสงัด
พี่อ่ะ
เสร็จพี่ จับตัวได้แล้วจัดการยังไงดีพี่ยังค่ะ
จับได้แล้วเธอฆ่ามันเลย
ฮะจะให้ฆ่าใคร
ฆ่าโจรไง
ไม่ได้เสด็จพี่ชีวิตคนไม่ใช่ผักใช่ปลาจะมาฆ่ากันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง
อะไร
นิ้วเป็นไรเนี่ย
จับไม่
นี่แล้วเด็กๆพวกนี้ล่ะ
อ่ะ ทุกฆ่าให้ตาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยากค่ะเราต้องให้โอกาสเขานายแฉะที่มาเป็นโจรเนี่ยเขาบอกฉันดูรู้เลยว่าต้องหาเงินมาเลี้ยงเด็กๆพวกนี้
ไม่ได้นะฝ่าบาท
แต่ถ้าเกิดว่านายแฉะ ได้เป็นทหารมีงานทำมีเงินเดือนก็คงจะต้องเลิกเป็นโจรแน่ๆก็จะรับนายแฉะไม่เป็นทหาร
นี่เธอพูดอย่างนี้หมายความว่าไงเนี่ย โอ๊ยเธอคิดได้ไงจะรับโจรเป็นทหารถ้าวันดีคืนดีไม่ทำไม่ดีไม่ร้ายก็พี่ทำไง
ถ้าเกิดว่านายแฉะทำอะไรไม่ดีเดี๋ยวกระหม่อมฉันสอนสิงห์น่ะจะรับผิดชอบเอง
แล้วถ้ามันข่มขืนอีแอนจี้ล่ะ
ก็คือใครครับไม่ใคร
เบลเต๋า ขอบคุณนะครับเวลา
คุณพี่ให้
เฮ้ย นี่ลิงกลัวกบด้วยเหรอ
ว่ามันกลัวกบเนี่ยมันกลัวแองจี้ดีกว่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตั้งพระพลาตรงนี้
ได้
เสด็จพี่รออยู่ที่นี่กระหม่อมฉันจะเข้าป่าไปล่าสัตว์ไปตักน้ำไปหาผลไม้มาให้เสด็จพี่เสวย
ดีมาก
อ่ะแล้วก็ของโปรดของเสด็จพี่เนี่ยกระหม่อมฉันจะหามาให้
ของโปรดพี่คือ
ผู้หญิงไม่ใช่ค่ะ
โอ๊ยเอามาทำไมล่ะผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเนี่ยเอาออกไปออกไปออกไปผู้ชายก็เอาเข้ามา
เสด็จพี่ผู้ชายเสด็จพี่อยากจะหานี่ก็ไปหาเองเลยหาในป่าเนี่ยกระหม่อมฉันจะไปหาเท่าที่หาได้นี่แหละ
โอ๊ย เธอก็หาให้ฉันสิ
ไม่ใช่ค่ะเสด็จพี่อยู่กับไอ้เปียกเลย ไอ้เปียกดูแลเสด็จพี่ด้วยนะ
เธอรีบไปรีบมานะ
ไม่ใช่ค่ะอย่าหนีไปไหนแล้วกันเด็กๆไปเข้าพักได้
ไปเลย
ไปลูกไป
แล้ว
ไปเลยเดินเลย
ไป
รีบไปรีบมาฉันจะรอเธอ
เนี่ยอนาคตเป็นทหารทั้งนั้นเนี่ย
ไปหาอาหารกัน
เชิญพระองค์ท่านเสด็จ